ค่ำนี้ฝนแรงถึงเช้า พรุ่งนี้เหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก เจอพายุฤดูร้อน ใต้ ฝนแรงขึ้น ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ยังคงต้องติดตามเส้นทางของพายุฤดูร้อน ที่จะเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยของเรา จากที่ในช่วงกลางวันที่ผ่านมาหลายพื้นที่หลายจังหวัดมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น อีกทั้งมีลมกระโชกแรงทำให้หลังคาปลิวไปแล้วบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ที่จังหวัดลำพูน ลำปาง และแพร่ มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ ตามที่พ่อแม่พี่น้องได้รายงาน และแจ้งให้แอดมินได้รับทราบ ซึ่งในค่ำวันนี้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฝนตกหนักบางพื้นที่ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ โดยจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง ในขณะที่วันพรุ่งนี้แนวโน้มฝนฟ้าคะนองจะแผ่กระจายตัวเป็นวงกว้าง เข้าปกคลุมถึงบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกอีกด้วยคลิปนี้เราจะไปติดตามดูกันว่าพายุฤดูร้อนจะส่งผลต่อเนื่องยาวนานกี่วัน บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนต่อเนื่องไปจนถึงวันไหน ลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดรวมถึงเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่ามีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งแล้วในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ พะเยา น่าน เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น ศรีสะเกษ นครราชสีมา กาญจนบุรี อุทัยธานี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา และพัทลุง โดยส่วนใหญ่กระจายตัวในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนพื้นที่อื่นๆมีเพียงบางจุดบางแห่งเท่านั้น ส่วนในค่ำวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนกระจายตัวเกิดขึ้น ซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนดังกล่าวจะเคลื่อนตัวจากทางด้านทิศตะวันออกเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันออกในพื้นที่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก รวมถึงเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ รวมทั้งมหาสารคาม และในบางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้า ส่วนมากในบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร โดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม พื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้นบางแห่ง ส่วนบริเวณภาคกลางอาจมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยบางแห่ง ในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ในขณะที่ช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้อาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงจังหวัดปราจีนบุรีและฉะเชิงเทรา โดยมีลักษณะกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่เท่านั้น หลังจากนั้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ กลุ่มฝนจะเริ่มแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้น เข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่บริเวณภาคเหนือ ถูกคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดทิ่มหัวกดลง ทำให้มวลอากาศจมตัว ส่งผลทำให้มีเมฆฝนน้อย แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่ง สำหรับภาคใต้แนวโน้มฝนเพิ่มมากขึ้น แต่ยังคงกระจายตัวเกิดขึ้นเพียงบางพื้นที่ตั้งแต่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร รวมไปถึงบริเวณตอนกลางและตอนล่างของภาค โดยคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไป ควบคู่กับประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยของเรา โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแบบต่อเนื่อง ไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม จากโมเดลจะเห็นได้ว่าในวันที่ ห้า พฤษภาคม จะมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมไปถึงภาคใต้ ในขณะที่ตอนกลางของประเทศยังคงถูกอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุม ทำให้เป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยที่สุด แต่เมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ หก พฤษภาคม พื้นที่ได้รับผลกระทบมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยคาดว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ โดยมีพื้นที่สีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม บริเวณดังกล่าวอาจมีฝนตกหนัก ซึ่งอยู่ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ส่วนบริเวณภาคใต้เริ่มได้รับอิทธิพลจากแนวลมพัดสอบสองทิศทาง ทั้งทางด้านทิศตะวันออกและทางด้านทิศตะวันตก ที่พัดเข้ามาประสานกัน ส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ โดยคาดว่าในวันที่ หก พฤษภาคม ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมจะเห็นได้ว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางแห่ง ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง จากอิทธิพลของลมพัดสอบ ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่ามีพื้นที่สีแดงกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่ง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม บริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เนื่องจากในช่วงดังกล่าวคาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจากประเทศจีนแผ่อิทธิพลลงปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้น ทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้อีก ซึ่งจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ซึ่งคาดว่าในช่วงดังกล่าวจะส่งผลกระทบทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดลงบ้าง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัว และมีฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่บริเวณตอนบนจนถึงตอนล่างของภาค แอดมินและทีมงานจึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วง สิบ วันข้างหน้านี้ พื้นที่ใดต้องเจอกับพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตก ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยง รวมถึงควรเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน เมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แม้จะเป็นช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น สภาพอากาศโดยทั่วไปยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพอย่างต่อเนื่อง หลีกเลี่ยงการทำงาน หรือการประกอบกิจกรรมในพื้นที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆ ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดโรคลมแดด หรือฮีทสโตรก พื้นที่ใดรอคอยฝนและยังคงแห้งแล้ง ขอให้ฝนเข้าไปตกไวๆนะคะ แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ